รถมาใส่ประตู
ระเบิดนี่ไอ้เขาไอ้แม่นึงว่าได้เช็ด
มัน แม่นเข้าบ่ได้
เออทางเปื้อน
เห็นว่ายังพาเดียวจบมาตำทางว่าเหตุผลย้อนหยัง
ทางอะบ่
แม่นน้องน้ำเพชรจึงบ่ได้ผัว
นั่นระเบิดจังวะ
แม่น
ประกาศให้เฮ็ดเนี่ยนะ
ก็อีจังกันระเบิด
บ่ได้ก็ช่วยเลือดทางวันนี้พอได้ผัวนำเขาตอนแรกแล้วเขาลงตอนเช้าไม่เท่าลง
เปลี่ยนนะ ไฟนี้นะเอามีไฟเปลี่ยนนะ
ปา น้องคือบ่เอาไปขายบางม่วง
บอกมีคน ซื้อช่อยไข่นี่ไข่สิเอาไปซื้อแป๊บซี่นี่ <laughs> ไปแม่นให้กันเด้อแม่เอียยังเลยนึ
เปลง ผู้น่ะน้องเปลงล้างล่ะ
เป็นแรงลิ้ว
ผู้น่ะ สบายดีแม่
เออ
แข็งแห้งอยู่บ่แม่
เก่งแห้งก็บ่ฟังได้ละก่อนเลย
<laughs>
เอาละ
มาเกตเลย
ฮะอย่าพิษหมูให้อายเอ้า
น่าเอานอนชุกเลยเอาเมื่อกินหั่น
พุทธที่เอาแต่พุ่นให้
เอามักชุกหั่นนี่
ผู้น่ะ
ถือ ใส่เลยไหนมาเลย
เอาตักเอาไปนะเอาให้ป้าแม่โตเดี๋ยวม่วงกำลังแห้งดึก
เออ
ผู้น่ะ ป้า
แม่
ต
มาเอาอัน
ค่อยเลยสงสัยหยังท่านผู้ชมนี่ จะเบิ่งแม่นี่นี่กระยางแง่นี่ คันได้เต็มนี่แล้วละว่าแม่นยางกระยาคันได้เต็มนี่แล้วนี่เอาไปยากที่สุดเลยนี่ พูน่ะ ป้า
โอ้ยทำไมเนี่ย
กระยางบกกระม่องเขาห้องนี่
ฮะ กระยัง
กระยาง พูน่ะ
กระยังมันใหญ่นึงไปนะนางเต็มเลย
ไปดีเด้อวันนี้สิมาเม่นมะม่วงเด้อ
นี่แม่มะม่วงเด้อ
พูน่ะ ปุ๊บ
เก็บเอานะ
บกล้าเก็บได้น้องน้ำเพชรเอ้ย
แม่นแล้วกันนะ
เออ เข้าไปหัวแตกไม่ได้กินมากแล้ว พูน่า
ซุป
ป้าโต
ซุปลาย
พูน่า จากติดจักซุกเลยบ่ฮู้จักเลย
เอาไปหมดมันแก่หมดแล้ว <laughs> มันหนักพุดเนี่ย
คาราเอาไปขายนะเป็นล้านพูน่ะ
ซื้อใช่แน่คอยอย่าเอาเงินไปซื้อเป๊ปซี่
เงินนี่นะ พูน่ะ
<laughs> ซื้อใส่คอยแน่
พูน่ะ
<laughs> ซื้อใส่คอยแน่คอยสิเอาเงินไปซื้อเป๊ปซี่
พูน่ะ
เข้านะ
อ๋อบอกมีผู้บ่าวให้ปั๊มแล้ว เข้าดิก่อน
พูน่ะ วิธีเอามากแล้วนี่นะ
มันอยู่สูงเกินไป
อยู่สูงเขาเนาะ
แบบนี้ระเบ้อผู้บ่าวกะ
พุ่นน่ะ ป้าม่วงเรา บ่แม่นต้นนี่ได้หลายต้นอีหลีได้
สนใจ ทำชื่อได้
พุ่นน่ะ เป็นเครื่องปลูกเป็นมักมีมักม่วง
ดุเด้อจึงได้กินเด้อขี้ค้านเราบ่ได้กิน
<laughs> กะแม่นของน้องเว้าขี้ค้านอะไรก็บ่ได้กิน
ดุเด้อยังได้กินเด้อขี้ค้านเราบ่ได้กินเด้อสิบอกให้ซา ผู้บ่าวเอ้ย มาดำหน้าใช่ค่อยละสิข้าง่วให้กินแล้วก็สิแถมมะม่วงให้พร้อม
นาน <laughs> โอ้
อีแถมมะม่วงให้พร้อม
ผู้ใดมีโบนัสอีก
แถมให้พร้อม มันเหม็นยากอ่ะตัวนี้
โทยแล้วบ่
ถ้วยอ่ะ
หลายแล้ว
ถ้วยอ่ะ มันนัก
บึ้มอ๋อ สุกๆสดๆ
ถ้วยนะ เก็บมานะ <laughs> อะไรมันกันแล้ว
<laughs>
นี่ไงน่ารักจิกจุงมิ นะเป็นแต่เซฟ
ป้า ต
น่ารักเหมือนคน
พูน่ะเหลืองงามอีหลีมากแล้วนี่
งามแท้ๆเจ้า
เขาห้องมะม่วงอย่างหลานคือแบบม่วนงามแท้
มะม่วงเขาเอิ้นมะม่วงแก้วมะม่วงเสน บางเขตเขาก็เอิ้นมะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วนะที่มันยาวคือว่า
บ่แม่นละ แบบนี้ละ
พูน่ะ พูน่ะ
มันดกแห้งแล้วมันก็น้อยๆ เป็นแต่แซ่บเนาะ
ขนาดไปขายได้เป็นล้านพูน่ะมะม่วงเรานี่ ลายอีหลีได้
ม่วงอะไรแพ็คเบาหง
พูน่ะ ผู้ หลายต้นอีหลี
นี่หันทางนั้นนั่น
ข้างหน้าบ่เห็นซ้ำ
ได้ทางเข้าบ้านเนาะ หัวจะปวด มะม่วงตัวนี้จะเซฟได้มันจบนี่นะ
พูน่ะ
สุกมันแล้ว
พูน่ะเหตุผลนี่แหละ เหตุผลทางเข้าบ้านเรานี่เบิ้งนี่แหละ นี่ เบิ้งนี่แหละ รถจักรเขาจนบ่ได้จอดนะเฮือนเรานี่ จอดนอกเฮือน พูน่ะ สุดเส้นทางเลยพูน่ะเหตุผลอันนี้แหละน้องน้ำเพชรจึงบ่ได้ผัวนี่แหละ
ใช่ค่ะไปแล้วค่ะ
น้องน้ำเพชรเนาะ
เมียนจ้า
คนเด้บักผู้งามพูน่ะ พูน่ะ
มาเอางาม
คนผู้งามแท้
งามแต่ประมาณ
<laughs> งามสุดยังบ่งามซ้ำนี่อันแข่งก็
ว่ามีคนมัก
งามสุดยังบ่มีคนมักงามยังบ่มาน
มา เอาตัวอีกพอละพอละ
พอแล้วพอแล้ว
ทางนี้แล้ว นี่ก็ย่างอยู่ได้บนนี่งามแท้เด้ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่งามแท้อยากได้เด้
งามอีหลีเนาะ
เบิ่งเบิ่งฮอดบ่ ถึงบ่ล่ะ ถึงบ่ล่ะค่ะ ตัวนี้นี่เห็นนี่งาม พูด ตก
พูน่า
บ่ได้ช้ำ
ทางตะพิตะพูดล่น
มันต่อกัน คือลิงมักลีเนาะ บ่ได้นะ
บ่ได้ย่านะ
โอ้ตัวนี้นี่สุกแล้ว เดี๋ยวเอาไม้แม่นก็เอาออกเลยกับแม่นเอาเลย คือเอาเดี๋ยวเอาให้เจ้าได้นี่เลย งามเป็นซ้อน
พูน่า
ซ้อน
พูน่า
ปลุกมันออกทางพุ่นแล้ว กระเทินไปเก็บทางพุ่นเอาตัวนี้ซะ มันเป็นตะเพงอันนี้
ป้าตอนนั้นแห้งเป็นงาม พูน่า
เนาะตะมุตะมิเลย เราออกทางนี้เลย
มันโอ้ยสิเอาทางลัดละบัดนี้
ยัง
จับเจือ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 
ออกทางพุ่น
ป้า ตัว เบิ่งนี่แหละ
นี่ครับ
น้องน้ำเพชรสาวลาว
ช่วยได้ครับ
ข้ามหัวกะคือผู้ชายแล้วเห็ดปุ๊บปุ๊บปั๊บปึ๊บ
งามปะ
งามงาม
งามคือคนนี้ได้ชุกเลย แบบปิดแบบนี้แล้วล่ะ
เมื่อโลกะ
ไม่อื่นบ่ สุกมาแล้วเป็นแต่แซ่บ
จะคนลก จะคนลกมือ
แต่คนสองคนกับน้องลัน
สองคนนี่
น้องลัน
อายบ่เลยลงมา
ไอลงมาค่ะนาช่วยเลยเราสิไปลุกแล้วก็เมื่อยแต่ว่า เขาเมื่อยค่ะ นูละสู้ตาย
แต่ว่าบ่ได้ดำอื่นเนาะ
บอมือ
มี มือ
นี่
มีแต่ลก
มีเป็นลูก
แล้วก็ คาด
คาดมือดำ
มือดำ
นี่ความมันจนเห็นบ่โปมือมันชอบโปมือไป โปมือไปโปมือไป โป แล้วบอกกำกัน โปมือไปจะหิ้วเด้อจะหิ้วเด้อ ก็จะเอาไม้แม่นไปไว้
ฮึบ พูน่ะ
นักเตอร์
หนักเติบหนักเติบ หนักหลาย
นั่นนั้นอยู่หันไปปอเบิ่งนั้นมะม่วงนั้น วิทยาจับ
มีแต่มาเอาแต่มักม่วงลาวเมื่อบ่มีหยังมาให้เรา
นี่งามเนี่ยเอามาตอนนี้
กะเฮ้ลูกดำเลย
จ้างเอาจ้างเอาดำนา
เอาจ้างระเบ้อบ่มีใคร
บ่มีไผ
ไป เขาจองหมดผู้ใดก็
มีการจองอีก อันนา
เขาจองหมดแล้วบ่มีใครไป
จองกะเก้ราคา
ก็
มือละ500,000มือละ500,000
ตายเลย เขาพัดหมื่นละ50เขาหมื่น50
เอาคือพรแท้ คือพรแท้
50บ่60ฮะ
คือพรแท้
50บ่60จังนี่แหละ ตะกี้ละ80
มันลงเนาะ
มันลงเลยเอ๊ะ นี่เลย
ตาหักตาเพลงกระดอหมอใจเปรียงก๋วยเตี๋ยวนะ
เด้สาขาหลัง
กินแล้วกินเด้อ
นะ คุณสาวลาวกินมังม่วงบ่นี่
กินนะบ่ได้ เด้อทีนี่เด้ ปั้น 150,000นี่เขาจะได้150,000
ดำนาโซลาวก็ได้แต่สองก๊ก
150,000พัด7 โมงลงขั้นนี้8 โมง7 โมงขึ้นพัด3 โมงพุ่น บ่แม่น1 โมงอะ
ลง
1 โมงก็พอใครอยู่น่ะโอ้ย
ลงจากโมงลงดำนา
3 โมงเขาลง เขาจะได้150,000
2 โมงลง
3 โมงเขาลง
3 โมงลง
เขาอยากให้ลง1 โมง
ตอนแรกดิ
ตอนแรกละ1 โมงเขาให้ลงเขาลง3 โมงแรง
5 โมงขึ้น
ตอนเช้าตอนเช้าผัด8 โมงพี่ ได้เวียกมั้ง
ให้กิน ให้ซิมเบิ้งอร่อยบ่
บ่ได้เวียกเอา กลางเงินไปตลาดนัดเลย
ไปให้ยังตลาดนัด
ไปซื้อนักกิน
มื้อใดตลาดนั้น เฮ้ยอย่า
วันค้านี่ไง
วันจันทร์วันคาน
วันค้านี่ไงไม่ให้ตลาดนัด
เอาช่างมาเว้าเมื่อวานในวันอาทิตย์
มื้อนี้วันค้าเนาะ
แน่บ้านไหนวันอาทิตย์และวันค้า
เฮ้ยในวัน
วันอาทิตย์กับวันจันทร์
เออชี้ชี้ชี้
วันอาทิตย์และวันอาทิตย์และวันจันทร์บ้านเฮา บ้านเจ้าและวันอาทิตย์และวันค้านเนาะ
อร่อย
หวานอี
กินเลยปะ
คุณนาเกลือมาพร้อมคน
วันนี้แหละวันจันทร์วันที่16เลขไทยก็ออกมานี่
อืม
มากับพ่อหมานะ
อ่ะอ่ะ
น่ะ
คุณน่ะมากันเลย
พอแล้ว
อ่ะ กูเจ้าได้แล้วจ้ะ มีอะไรนางเมย์ อันนี้อย่าตกใจนะคะทุกคนไม่ใช่ลูกของเพชรนะคะมันคือหลานของน้องเพชร <laughs> มันเป็นคนขี้ดื้อ
ไปบัดนี้บัดนี้
จงแกมาเด้งดูกลาง
ไป
พอเลยไปหาถุงใส่ให้ก่อนเด้อ
ถงถึงเฮือนเลยนะ ไปใช่เดี๋ยวนี้คน
อยู่เฮือน
บ่ได้ไปขายเครื่องแล้วอะ
บ่ได้ไปใส่แล้วช่วงนี้
เนี่ยงามเฮงนี่
งาม งามหยัง
งามเฮง
บ่ตัวงามคนตัวคนงาม
บ่มักม่วง
ป้ามะม่วงกี่กองลองกันได้เซ็
มังม่วงเนาะ ยันว่าน้องก็งามพร้อม
พักกันนะ
ตัวนี้ตัวนุ้ย
นี่มังม่วงน้องน้ำเพชรให้
ม่วงอองลอง
ขอบใจน้องหลายๆ
จีบมัน
พุ่นน่ะ คนกินก็กินน้ำเท่านั้นกะ
อันนี้คืออันตุ้ยนุ้ยของน้ำเพชรค่ะน้ำเพชรเอามาเลี้ยง
ลูก ได้ลูกน้ำเพชรได้ก็ได้
<laughs> ลูกรักคือลูกรักนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันกินมะม่วงอ่ะมันชอบกินมะม่วงอ่ะทุกคน <laughs> น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลย
น้องน้ำเพชรกับบ่ทันมีลูกเอามาให้ลูกก่อน
<laughs> แม่ ได้จังเงานะ
<laughs> แต่ พ่อยังบ่ทันมีฉันได้ลูกก่อนแล้ว เป็นตาทะลกนะน้องน้ำเพชรนี่
แม่
เป็น
พอแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
เบิ่งเส้นทางแล้วไปขี้ตมกันเลยตอนนี้
ตาทะลก
งาม
ปุ่นนะ คันได้เป็นแฟนแล้วนั้นยัดเราเพลงคือหมานี่แหละคือสิคักตามเบิ่ง
เนี่ย
ทั้งตบเอวทั้งตบข้างทั้งตบไปสั่ง
ไป
รูปหลัง
เพลงเด้ ตบบ่ได้ก็ขีดออก
<laughs>
ละเมื่อยเลยแบบว่า
อีหลีได้ เบิ่งเราเพลงการเพลงที่ว่า
เพลง เพลงพุทธ ตบบ่ได้ก็ขีดออก
เพลงอันนี้เพลงอันนี้
เบิ่งเราเพลงกันนะคือว่าเพลงคักเพลงนี่พุ่นน่ะ
เพลงเลยเนาะ
มีการจะบิดหูอีกพุ่นน่ะ
มันไปแล้ว
ตะกี้มันจ่อยแล้วเลยงามเลยงาม
เพลงแล้วเนาะไพ่สิบเพลงดุ
มันงามนี่แหละก็ใคร
เยอะตังไปกู
จะไปซื้อกระดุงอะไรนะบนโบแล้วนะกระดุงนะ
จะไหนจึงไปนะ
ซื้อกระดุงหมาน
นั่งก้อนบัตรนึง จะไหนจึงไป
เขาตึกนากายคนมาได้เนาะ ตึกป่าน่ะ
ได้ช่วงนี้ได้
ปลานินฮะ เขาเพียนเขาขึ้นวันเสาร์ที่ขึ้นไปตึกกระดุงป่า
โอ้
อำเภอ
นั่นแหละ
ปลาใหญ่
ขอบใจน้องเพชรเด้อที่เอาโมให้ขอบใจละลาย
โดยเป็นยัง
ให้ได้ สู้ผู้งาม
สาธุ
เจ้า
โอ้ยอย่า
สาธุ
ให้เบิ่งเส้นทางไว้นะ
อันนู้ ถ้าถึงรอบสุดท้ายนู่นแหละ
มาดำหน้าใช่เด้อนะคะเด้อมืออื่นมือฮือเด้อสีดำหน้าใช่แล้วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ลูกนะคะ อันนี้คือหลานค่ะ อย่าเข้าใจผิดนะคะจะได้ว่าชีว่าอันน้ำเพชรมีลูก อันนี้หลานขี้ดื้อแท้ขี้ดื้อมากทุกคน แต่น้ำเพชรบ่ได้ขี้ดื้อเลยนะคะ ทุกคน
ขอบใจเพิ่น
<laughs> ดำหน้าเป็นค่ะ
บ่
ถูดูนางถูดู
จนว่าจนจากนบเมื่อกี้นี้ความหมายว่าอยากได้แห้งแล้วบ่
บ่ ว่าให้สมพรปากอะนะ
เออ
<laughs> ใจอยากได้
บ่คิดอยากได้แล้วบ่ล่ะ
ใจก็อยากได้เลยเขาเบาเลยก็ยาเฮ็ดได้ซะเนาะ <laughs>
<laughs>
เอาเฮ็ดได้ซะ ใจก็อยากได้ แต่ว่าเขาบ่เอาเลยก็บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ
<laughs>
รอต่อเนาะ
ไปซื้อมาเงาะ
รอเตอร์ใช่ค่ะ
รอคะแนนต่อ
บ่ไปนะแม่ได้ซื้อมาเงาะเด้อไปซื้อมาเงาะเด้อ